ราสเบอร์รี่ป่าค่ะ มือกับผู้ให้ขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อ มือกรรมกรเพราะจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ หมากราสเบอร์รี่ค่ะ ราสเบอร์รี่ป่า สวัสดีเด้อค่ะเด้อ สวัสดีพี่น้องป้องปายเฮาสุผู้สุคนค่ะ หมากราสเบอร์รี่ป่าค่ะพี่น้องค่ะ หมากบ่ค่อยใหญ่ปานใดค่ะ ต้นมันน้อย บ่ได้เก็บจากฮั้วจากสวนเนาะค่ะพี่น้อง หมากราสเบอร์รี่ เก็บจากป่านี่แหละค่ะ มาหาเห็ดพร้อมเนาะค่ะเนาะ เอาหมากไม้มากินพร้อมค่ะ แต่ว่าหมากบลูเบอร์รี่มื้อนี้งดค่ะ กินบ่ทันค่ะ หมากบลูเบอร์รี่ เอาแต่หมากราสเบอร์รี่พอค่ะมื้อนี้ เก็บแต่หมากราสเบอร์รี่มื้อนี้ค่ะ เบิ่งต้นนี่ได้การขนาดพี่น้องเอ้ย มันดก มันก็เลยล้มลงไป กิ่งมันน้อยๆเองเนาะ ก็เลยล้มลงไป ก็เลยดึงมันขึ้นมาค่ะพี่น้อง หมากราสเบอร์รี่ป่าเฮา เก็บค่ะ บัดทีนี้เก็บ มือก็บ่ได้ใส่ดอกค่ะ จัดการเลย มื้อนี้หมากบลูเบอร์รี่เฮาผ่านเนาะค่ะเนาะ ผ่าน ผ่าน หมากบลูเบอร์รี่เฮามื้อนี้ผ่านค่ะ เฮาเอาแต่หมากราสเบอร์รี่ก่อนค่ะมื้อนี้ อีกอย่างกินจุพอแล้วค่ะ หมากบลูเบอร์รี่ โอ้ย คักเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดเค้กเฮ็ดหยังกันไหม ใส่หน้าเค้กเนาะค่ะเนาะ ปั้นกินก็ได้ แล้วแต่ผู้มักกินซื่อๆนี่ล่ะ ผู้ขานี่ เอาใส่ปากโลด อย่าขี้เดียดมือเด้อพี่น้องเอ้ย มือคนทุกข์คนยากว่าส่ำซี่แล้วค่ะ <laughs> แตกแฮงเนาะค่ะเนาะ <laughs> โอ้ย เก็บสองมือก็จะได้ไวอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ เก็บมือเดียวเนาะค่ะเนาะ จึงได้ให้พี่น้องป้องปายเฮาได้เบิ่งนำกัน อย่างโงยลงไปแม่นล่ะ เนี่ยค่ะพี่น้อง อย่าฟ้าวโงย อย่าฟ้าวโงย เก็บยังบ่ได้แล้ว เก็บยังบ่ได้แล้ว อย่าฟ้าวโงยแม่แต่ละ ค่อยเก็บไปเนาะค่ะเนาะ หมากมันก็ใหญ่กว่าหมากบลูเบอร์รี่ป่าเฮาน้อยหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ รสชาติก็แตกต่างกันอยู่เนาะค่ะเนาะ หมากบลูเบอร์รี่ก็หลายค่ะ แต่ว่าพอแล้วค่ะ หมากบลูเบอร์รี่เก็บปีนี้ เก็บไปก็ใส่ไว้ตู้เย็นก็หลายแล้วค่ะ กวนไว้ก็หลายแล้ว นี่แหละค่ะพี่น้อง ราสเบอร์รี่ ว่าซั่นเพิ่นว่าเด้ แดงๆสิแหละค่ะ มองหลายก็หลายค่ะ มองนี่ก็ได้พอส่ำนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนนะคะ โอ้ย เหี่ยแล้ว หมากหนึ่ง พุ้นน่ะ มันมีเป็นบางต้นค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ย มันกิ่งมันน้อย เฮาก็โน้มมันมาเนาะค่ะเนาะ โน้มต้นมันมา เฮาก็เก็บเอาค่ะ เนี่ย พี่น้องเอ้ย หมากแดงๆ น้อยๆ ละ เนี่ยมันแซ่บค่ะ โอ้ย พุ้นน่ะ คักบ่ โอ้ย ยุงกับพอยุงพี่น้องเอ้ย มา จั่งซี้ละพี่น้องเอ้ย ค่อยเก็บไปเฮา มาหาเห็ดกะได้ผลไม้เอาไปกินนำเนาะค่ะเนาะ บลูเบอร์รี่บ่เอามันมื้อนี้ หลายแล้วหมากบลูเบอร์รี่ แม่นเบิดเด้อค่ะต้นมันอันนี้ แต่ว่าปีหน้านี่ล่ะคือสิหลาย แม่นเบิดค่ะ หมากราสเบอร์รี่ป่า ผลไม้ป่าหลายค่ะ ปีใดฝนตกดี พุ้นน่ะ ต้นหนึ่ง งอยลงไปพุ้นน่ะ โอ้ จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ดู นี่ไหมคะ เห็นบ่พี่น้อง เฮาก็ค่อยเก็บเอาเนาะค่ะเนาะ เฮาเก็บสองมือเฮาก็สิได้ปุ๊ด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  เฮาเก็บมือเดียวเฮาก็ค่อยไปจั่งซี้แล้ว ใจเย็นๆ เนาะค่ะเนาะ ใจเย็นๆ คือน้ำลวกไก่นี่เฮา เก็บไปคุยไป เว้าอยู่ผู้เดียวจั่งซี้ล่ะค่ะ ฝรั่งผ่านไปผ่านมาก็สิคิดว่า โอ้ย บ้าหรือคนดีเนาะ เว้าอยู่ผู้เดียวก็สิว่าเนาะ บ้าก็บ้าก็ผู้เดียวนี่ โอ้ย เสียดายเด้ ตกลงไปแล้ว พุ้นน่ะ หมากมันคือสีแดงๆ งามๆ เอามันซะเถาะ เนี่ย พี่น้องเอ้ย คักบ่ คักอยู่เด้เนาะ ของฟรีแหม เก็บ เฮาเก็บ กำลังสิสุกก็มีค่ะพี่น้องค่ะ แดงไปจั่งซี้พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ลงมาข้างล่างนี่ กิ่งนี่เฟื่อยลงไปข้างล่างพี่น้อง มึงดูพุ้นนะ มันเฟื่อยลงไปข้างล่าง ปกติมันหนักลูกมันคือว่าเนาะค่ะเนาะ ค่อยเก็บไปนี่แล้วพี่น้องเอ้ย หมากมันน้อย แต่มันหาแซ่บค่ะ บลูเบอร์รี่ก็เปิดแล้วค่ะ เก็บเอาหมากราสเบอร์รี่ก่อน หมากราสเบอร์รี่สิวายก็ต่อไปก็แม่นหมากอันนั้นออกค่ะพี่น้องค่ะ หมากอันนั้น แบล็คเบอร์รี่สุก หมากแบล็คเบอร์รี่ก็สิสุกบัดนี้ หมากราสเบอร์รี่วาย มันสิเป็นตามลำดับขั้นตอนของมันอยู่ดอกค่ะ หมากไม้อยู่นี่ ต้องเบิ่งดีๆ พี่น้อง เบิ่งบ่ดีบ่เห็นหยังวะ มันอยู่ข้างล่าง ข้างล่างใบมัน ซุมอันใดมันสุกคักแล้วมันก็หล่น มันหล่นง่ายๆ โอ้ย เสียดายเด้ เก็บมือเดียวก็หล่น อยู่ข้างล่างใบมันพี่น้องเอ้ย ต้องฮื้อใบ ต้องอันนั่นมันขึ้น งายใบมันขึ้น เห็นบ่น้อพี่น้อง โอ้ย เหี่ยซ้ำ ยังหมากน้อย ก็ยังเหี่ยอยู่เนาะ แต่ว่าเกิดธรรมชาตินี่แซ่บๆ พี่น้องค่ะ หวานดี หวานดี โอ้ย ยุงก็หลายหลาย อย่าฟ้าวมากัดให้แม่ยุงก็ได้ เนาะ คนหาอยู่หากินก่อน <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ ให้คนหาอยู่หากินก่อน ยุงก็อย่าฟ้าวมากัดหลาย เนี่ยค่ะ หมากราสเบอร์รี่ แต่เป็นหมากราสเบอร์รี่ป่านะคะเนาะ พุ้นน่ะ สตรอเบอรี่ก็มี ว่ามันสิวายแล้ว มันยังย่างอยู่ติ นี่ห่อหมากสตรอเบอรี่ป่าค่ะ เก็บเอาเบิดเฮา <laughs> หมากมันอาจสิบ่ใหญ่คือหมากราสเบอร์รี่ที่เขาปลูกเป็นสวนเนาะพี่น้องเนาะ อันนั้นเขาปลูกเป็นสวน เขาใส่ปุ๋ยใส่หยังมัน มันกะหมากใหญ่ค่ะ อันนี้เป็นเกิดตามธรรมชาติค่ะ เกิดตามธรรมชาติ ก็เลยหมากน้อยสิพี่น้อง บ่ได้ซื้อ บ่ได้หา โอ้ บ่ได้ซื้อแต่ได้หาอยู่ค่ะ ซุมต้นมันแก่ๆ มันบ่อยากอันนั้น นี่พี่น้อง มันบ่อยากอันนั้น มันกิ่ง เบิ่งดูกิ่งน้อยๆ หนึ่ง มันเป็นหมากตั้งหลายหมากมาได้นี่ มันกะบ่ทนเนาะพี่น้องเนาะ มันกะโหยลง มันกะโหยลงข้างล่าง สตรอเบอรี่ป่ามันอยากวายแล้ว กับอันหมากบลูเบอร์รี่ป่า แต่บ่เอามันเนาะค่ะ จั่งว่าให้พี่น้องฟังอะล่ะ เอาแต่หมากราสเบอร์รี่กับมาจอบเบิ่งเห็ดค่ะมื้อนี้ โอ้ย ยุงก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย ขอบ่อยากอันมาเนาะ บ่ได้อันนั้น บ่ได้เอายากันยุงมาพร้อม เท่านั้นล่ะ ยากันยุงก็ลืมไว้อยู่รถอันบ้าน ก็เลยบ่ได้ขึ้นไปเอา หมากมันก็อยากน้อยแน่เนาะค่ะเนาะ ของเกิดตามธรรมชาติค่ะ เลยหมากก็บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใด โอ้ แดดออกคัก ออกแน่ พุ้นน่ะพี่น้อง มันอันนั้นค่ะ มันอยู่ข้างล่างใบมันพุ้นนะ พ่อใหญ่ฝรั่งถามเมื่อกี้นี่ เจ้ามาหาหยังว่าซั่นเพิ่นว่า ข้อยมาหาเห็ดซะดอก ข้อยบ่ได้เห็ด ข้อยก็เลยสิเอาหมาก เก็บหมากอันนี้ หมากราสเบอร์รี่มากินเพิ่นว่า กินได้อยู่ติว่าซั่น กินได้ซั่นดอก โอ้ย กินให้แซ่บเด้อว่าซั่นเพิ่นว่า โอ้ ขอบคุณซั่นดอก นี่ค่ะ มันก็บ่ค่อยเห็นดอกพี่น้องเอ้ย คันบ่เบิ่งดีๆ
ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณพี่น้องเฮาที่เข้ามารับชมเนาะค่ะเนาะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องป้องปายเฮาอยู่ดีมีแฮง มีโชคมีชัยสู่ผู้สู่คนเด้อจ้ะเด้อ ขอบพระคุณหลายๆ จ้า พ้อกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไป